สวัสดีครับ พี่น้องคริสเตียนครับเราได้ผ่านเรื่องคำนำในการศึกษาพระธรรมสดุดีนะครับวันนี้เราก็จะมาว่ากันเกี่ยวกับรายละเอียด ตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่150นะครับก่อนที่เราจะมาดูที่ ข้อแต่ละข้อนะครับของบทที่1ขออนุญาตทบทวนสั้นๆนะครับเกี่ยวกับคำนำ ชื่อหนังสือสดุดีนะครับภาษาฮิบรูแปลว่าสรรเสริญหรือหนังสือแห่งการสรรเสริญครับชื่อในภาษากรีกเล็งถึงดนตรีที่ใช้ประกอบชื่อในภาษาอังกฤษได้มาจากภาษากรีกหมายถึงหนังสือแห่งการนมัสการเป็นหนังสือเพลงนมัสการในพระวิหาร ผู้เขียนก็มี หลายคนนะครับ แต่ที่เขียนมากที่สุดก็คือกษัตริย์ดาวิดเขียนถึง73บทจากทั้งหมด150บทครับคำสำคัญของสดุดีคือฮาเลลูยาเป็นคำ ที่คริสเตียนเราใช้ครับ ควรจะทำให้มีความรู้สึก ชื่นชมยินดีครับอย่างฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า บทที่สำคัญครับก็คือบทที่50และ150พระธรรมสดุดีนั้นได้จัดเป็นอย่างระบบนะครับได้รู้กันมานานแล้วว่าหนังสือ สดุดีนั้นจัดเรียงเหมือนกับหนังสือเบญจบรรณของโมเสสคือมีตอนปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีและเฉลยธรรมบัญญัติวันนี้ครับเรามาดูในพระคริสตธรรมคัมภีร์ครับ สดุดีครับสดุดีบทที่1หัวเรื่องใหญ่คือคนสองคนทางสองทางและปลายทางสองปลายทาง นี่เป็นสดุดีซึ่งเริ่มต้นตอนปฐมกาลเริ่มด้วยมนุษย์แทนที่จะเป็นจักรวาลที่เป็นวัตถุ สดุดีกล่าวถึงคนที่ได้รับพระพรหรือบุคคลที่มีความสุข ได้เปรียบเทียบระหว่างคนที่มีความสุขกับคนที่อาธรรม เป็นภาพของพระคริสต์อาดัมคนสุดท้าย ในท่ามกลางคนบาปและคนที่ชอบเยาะเย้ยบางครั้งเราคิดถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าเป็นชายที่โศกเศร้าและคุ้นเคยกับความทุกข์ใจและด้วยเหตุผล ประหลาดบางอย่างครับภาพวาดของพระเยซูก็เป็นภาพคนที่น่าเศร้าเศร้า เป็นความจริงครับที่อิสยาห์บอกว่าพระองค์เป็นชายที่โศกเศร้า แต่เราต้องอ่านต่อไปด้วยครับในอิสยาห์เราจะพบว่าพระคริสต์ไม่ได้มีความโศกเศร้าและความทุกข์ใจของพระองค์นะครับอิสยาห์บทที่53ข้อ4กล่าวว่าแน่ทีเดียวท่านได้แบกความเจ็บไข้ของเราทั้งหลายและหอบเอาความเจ็บปวดของเราไป กระนั้นเราทั้งหลายก็ยังถือว่าท่านถูกตีคือพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจเป็นความเจ็บไข้ของเราไม่ใช่ของพระคริสต์ซึ่งพระองค์ได้แบกเอาไว้ พระองค์เป็นพระคริสต์ที่มีความสุขนี่เป็นภาพของพระองค์ครับ การกระทำของคนที่ได้รับพรครับพระธรรมสดุดีบทที่1ข้อ1ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรมหรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย ข้อหนึ่งนี้พูดถึงการกระทำของคนที่ได้รับพรอีกหน่อยนะครับในบทนี้เราจะเห็นอำนาจของคนที่ได้รับพรและความคงอยู่ของเขาในที่สุด ในข้อแรกนี้เราเห็นด้านลบของการกระทำของคนที่ได้รับพรข้อนี้บอกเราถึงสิ่งที่คนมีความสุขไม่ทำ ทีนี้เราเห็นตำแหน่งหรือท่าทาง3อย่าง ความสุขเป็นของบุคคลซึ่งไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาปหรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย คนที่ทำสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่คนที่มีความสุข เขาผ่านขั้นตอน3ขั้นตอน ตอนแรกเขาสุงสิงกับคนอธรรม แล้วเขาก็เข้าร่วมกับคนบาปและในที่สุดเขามีส่วนร่วมกับคนที่ชอบเยาะเย้ย มีการถอยหลังทรุดลงและก็เสื่อมทราม คนที่ได้รับพรจะไม่ทำตามคำแนะนำของคนอธรรม ไม่ฟังคนอธรรมนะครับ พี่น้องคริสเตียนเคยสังเกตหรือไม่ว่าแม้แต่พระเยซูเจ้าเองก็ไม่เคยอ้างถึงเหตุผลของพระองค์หรือความคิดของพระองค์เอง เพื่อเป็นพื้นฐานของการตัดสินใจไม่ว่าพระองค์ทำอะไรก็ตามนะครับ สิ่งนั้นตั้งอยู่บนน้ำพระทัยของพระเจ้า พระเยซูไม่เคยตรัสกับสาวกของพระองค์เราจะไปทะเลสาบกาลิลีอีกครั้งเราได้คิดเรื่องนี้แล้ว และเราฉลาดกว่าพวกท่านเราคิดว่าการทำตามความเห็นของเรานั้นดีที่สุด นี่ไม่ใช่วิธีการที่พระองค์ใช้กับสาวกของพระองค์ พระองค์ตรัสเสมอครับเราจะไปเยรูซาเล็มเพราะว่าเป็นน้ำพระทัยของพระบิดา พระเยซูใช้เวลากับพระบิดาคือพระเจ้าและรู้ถึงน้ำพระทัยของพระองค์และเข้าไปในบริเวณใดๆบนพื้นฐานนี้ครับ พี่น้องคริสเตียนครับการฟังคำแนะนำ เป็นเรื่องหนึ่ง คำแนะนำที่ดีก็ใช้ได้ แต่ต้องไม่ใช่คำแนะนำของคนอธรรมอย่างแน่นอน เราต้องดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ การเชื่อฟังคำแนะนำของคนอธรรมไม่ใช่การดำเนินชีวิตโดยความเชื่อ คนอธรรม ใครคือคนอธรรมครับ คนอธรรมก็คือคนที่ ไม่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าไม่เชื่อเรื่องพระเรื่องเจ้ากับไม่มีความเกรงกลัวพระเจ้า ในสายตาพวกเขา เรื่องของพระเจ้าเนี่ยเป็นเรื่องของ อะไรก็ไม่รู้นะครับพระเจ้าไม่มีบาปบุญคุณโทษก็ไม่มี พวกเขาใช้ชีวิตเหมือนกับว่าไม่มีพระเจ้า ไม่ นึกถึงศีลธรรมอันดีไม่นึกถึงจริยธรรม ทุกวันนี้ก็มีคนอย่างนี้มากมายครับ ตื่นขึ้นในตอนเช้า สำหรับคริสเตียนเองครับอาจจะไม่เคยอธิษฐานต่อพระเจ้าไม่เคยขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารที่รับประทานหรือสำหรับชีวิตหรือว่าสุขภาพ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเขาเป็นคนอาธรรม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับพระกับเจ้าไม่ เห็น ความสำคัญนะครับ คนอธรรมให้คำแนะนำกับคนนั้นและตอนนี้เราพบว่าเขายืนอยู่ในทางของคนบาปแล้วคนบาปก็นำเขาต่อไป ความบาปหมายถึงการพลาดจากเป้าหมาย พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรพวกเขาเป็นผู้ที่พระคัมภีร์กล่าวถึงว่ามีทางหนึ่งซึ่งคนเราดูเหมือนถูกแต่มันสิ้นสุดลงที่ทางของความมรณะจากพระธรรมสุภาษิตบทที่14ข้อ12พระคัมภีร์กล่าวอีกว่าทางทั้งสิ้นของมนุษย์ก็บริสุทธิ์ในสายตาของเขา จากสุภาษิตบทที่16ข้อ2คนบาปอาจจะคิดว่าเขาดีแล้ว แต่ว่าเขาก็เป็นคนบาป พระคำของพระเจ้ากล่าวว่าให้คนอธรรมละทิ้งทางของเขาและคนไม่ชอบธรรมสละความคิดของเขาจากพระธรรมอิสยาห์บทที่53ข้อ7และบอกอีกนะครับในอิสยาห์บทที่53ข้อ6เราทุกคนได้เจิญไปเหมือนแกะเราทุกคนต่างได้หันไปตามทางของตนเอง และพระเจ้าทรงวางลงบนท่านซึ่งความผิด ความบาปผิดของเราทุกคน พระบิดา วาง บนพระเยซูเจ้ากับภาระทั้งสิ้นของความบาปผิดของเรา เราเป็นคนบาปและนั่นคือภาพของเรา ก้าวต่อไปจากการยืนอยู่ในทางของคนบาปคือการนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย คนที่ชอบเยาะเย้ยครับคือคนที่ไม่เชื่อว่ามีพระมีเจ้าไม่เชื่อเรื่องพระเจ้า ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษไม่สนใจเรื่องศาสนาว่างั้นไม่เห็นความสำคัญ ไม่เห็นถึงความดี คนนี้เป็นคนบาปนะครับทำให้คนหนุ่มคนนั้นนั่งลง เราพบว่าขั้นที่3คือว่าเขานั่งอยู่ที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย คนที่ชอบเยาะเย้ยคือคนที่ไม่เชื่อว่ามีพระเจ้าไม่เพียงแต่ปฏิเสธครับแต่ยังแสดงอาการต่อต้านและเกลียดชัง เราเห็นสิ่งนี้ทั่วไปในทุกวันนี้ครับ คนที่ชอบเยาะเย้ยคือผู้ที่ต่อต้านความดีในทุกอย่างความถูกต้องทุกอย่าง พวกเขาไม่ต้องการให้มีการศึกษาเรื่องของศาสนานะครับในที่สาธารณะ ดูว่าเป็นพวกที่เชยล้าหลังพวกเคร่งอะไรพวกนั้นเขาจะว่าอย่างนี้ ก็ต้องขอบอกนะครับไม่มีอะไรที่ ตกต่ำกว่าการปฏิเสธศาสนาหรือเรื่องของพระเจ้า คนที่เมานะขี้เมาที่นอนตามถนนนะ เราอาจจะเห็นว่าเนี่ยปล่อยชีวิตให้ตกต่ำอย่างนี้ครับ ผมว่ายังไม่ตกต่ำเท่ากับคนที่ปฏิเสธเรื่องของศาสนาเรื่องของพระของเจ้า และถ้า ต้องการรู้ท่าทีของพระเจ้าครับพระคัมภีร์บอกนะครับในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ34พระองค์ทรงเยาะเย้ยคนที่มักเยาะเย้ยแต่พระองค์ทรงสำแดงพระคุณแก่คนใจถ่อม คนเย่อหยิ่งมักเยาะเย้ยครับแต่คนใจถ่อมนั้นจะได้รับการ สรรเสริญ ได้พระพรนะครับพระเจ้าต่อสู้กับคนที่ชอบเยาะเย้ยและพระองค์ทรงเยาะเย้ยพวกเขา ภาพที่เห็นตรงนี้น่ากลัวมากครับ ทั้งหมดนี้เป็นด้านลบนะครับ นี่เป็นสิ่งที่คนที่มีความสุขไม่ทำคนที่มีความสุขไม่ทำนะครับไม่ทำมีอะไรบ้างก็มี3อย่างครับ ไม่ดำเนินตามคำแนะนำนะของคนอาธรรมไม่อยู่ในทางของคนบาปไม่นั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่เยาะเย้ยครับ ข้อ2แต่ความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าเขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน พี่น้องคริสเตียนจำได้นะครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้า ได้พูดถึงคนที่โดนผีเข้าและเมื่อผีออกจากคนนั้นแล้วเขาก็ทำความสะอาดชีวิตของเขา กวาดและก็ประดับนะตกแต่งชีวิตใหม่ทำความสะอาด และเขาคิดว่าเขาไม่มีปัญหาแต่ผีนั้นยังเป็นเจ้าของเขาอยู่ครับ ก็โดนไล่ออกไปใช่ไหมครับก็ท่องเที่ยวไปผีก็เบื่อการท่องเที่ยวก็กลับมาที่เก่าคือมาหาคนนั้นนะครับไม่กลับมาคนเดียวพาพวกเพื่อนๆมาด้วย อีก7ผีที่ร้ายกว่าตัวมันเอง และบั้นปลายของคนนั้นก็เลวร้ายยิ่งกว่าตอนแรก หลายคนคิดว่าถ้าเขาทำความสะอาดชีวิตของเขาสักหน่อยก็พอแล้ว แต่สังเกตว่าเขาปีติยินดีในพระธรรมของพระเจ้า ความปีติยินดีของคนของพระเจ้าอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า พูดอีกอย่างนะครับเขาพบความยินดี ในพระคำของพระเจ้าพบความยินดีในพระคำของพระเจ้าครับ ผมอยากจะถ่ายทอดให้กับคนทั้งหลายนะครับ หนังสือพระคัมภีร์นี่เป็นหนังสือที่น่าตื่นเต้น ไม่ได้เป็นภาระไม่น่าเบื่อครับ บางคนบอกว่านอนไม่หลับอ่านพระคัมภีร์แล้วนอนหลับ อ่านแล้วคือมันน่าเบื่อแล้วนอนหลับผมว่าไม่ใช่อย่างนั้น เป็นความยินดีที่แท้จริงในการอ่านและศึกษาพระคำของพระเจ้า เป็นพระพรของคนนั้นที่อ่านและเข้าใจ และความสุขจะเป็นของคนนั้น ซึ่งความปิติยินดีของเขาอยู่ในพระธรรมของพระเจ้าครับ ทุกวันนี้มีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นกับคนเรา มีน้ำตา มีเสียงถอนหายใจ การคร่ำครวญ ความชอกช้ำใจเสียใจ ปัญหาครอบครัวแตกแยก ชีวิตที่ สูญเสียไปอย่างไร้ค่า แล้วก็ดูแล้วน่าสมเพช บางคนก็สมเพชตัวเองนะครับ ก็เป็นผล มาจากการ ผิดต่อพระธรรมของพระเจ้า ไม่ได้เชื่อในสิ่งที่ ควรจะทำนะครับ ซึ่งถูกต้อง เรื่องของธรรมะ พระคำของพระเจ้ากล่าวอย่างชัดเจนมากว่าเพราะนี่แหละเป็นความรักต่อพระเจ้าคือที่เราทั้งหลายประพฤติตามพระบัญญัติของพระองค์และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระในพระธรรมยอห์นบทที่5ข้อ3พระบัญญัติของพระองค์สำหรับผู้เชื่อในวันนี้ไม่ใช่เพียงบัญญัติ10ประการเท่านั้นครับ และพระบัญญัติของพระองค์นั้นไม่เป็นภาระ พี่น้องคริสเตียนครับความคิดที่ว่ารอดโดยพระคุณหมายความว่าเราไม่ต้องทำตามบัญญัติและทำได้ตามใจนั้นไม่ใช่ภาพที่เราได้จากพระคำของพระเจ้านะครับ หลายคนคิดว่าคริสเตียนนี่ดีนะมีพระเยซูเป็นผู้ไถ่บาปทำผิดทำบาปแล้วก็ให้พระเยซูช่วยไถ่บาปก็ง่ายดี เราทำอะไรก็ได้นะตามใจไม่ต้องกลัวหรอกนะเดี๋ยวไปไถ่บาปที่โบสถ์ อันนั้นไม่ใช่ครับ เราต้องมีบัญญัติ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายที่ทรงเรียกท่านก็เพื่อให้มีเสรีภาพอย่าเอาเสรีภาพของท่านเป็นช่องทางที่จะปล่อยตัวไปตามเนื้อหนังแต่จงรับใช้กันและกันด้วยความรักเถิด จากพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อ13เสรีภาพไม่ใช่เป็นใบอนุญาตให้ทำบาป แน่นอน สำหรับคริสเตียนก็ไม่ได้ เห็นความสำคัญหรือไม่ได้ถือรักษาบัญญัติ10ประการเพื่อให้ได้รับความรอด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำผิดบัญญัติด้วยนะครับคนละเรื่องครับ หมายความว่าเราไม่สามารถไปถึงมาตรฐานของบัญญัติของพระเจ้าได้ครับ พระองค์เรียกร้องความดีสมบูรณ์ ผมและคุณผู้ฟังครับไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราต้องมาหาพระองค์ด้วยความเชื่อ หลังจากที่เราได้รับความรอดด้วยความเชื่อแล้วเรามีชีวิตอยู่ในระดับที่สูงกว่าบัญญัติ ในชีวิตของเราต้องมีผลของพระวิญญาณครับ ผลของพระวิญญาณก็คือความรักความปลาบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมการรู้จักบังคับตน เรามีวินัย และการทรงนำอันเกิดจากพระคุณครับ จากข้อความในข้อที่2ครับความปิติยินดีของผู้นั้นอยู่ในพระธรรมของพระเจ้า เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้ง กลางวันและกลางคืน คำว่าภาวนานะเป็นคำที่เปรียบเทียบ เป็นภาพของวัวที่เคี้ยวเอื้อง กระเพาะของวัวก็ประกอบด้วยหลายส่วน วัวก็ออกไปกินหญ้าในตอนเช้านะครับเมื่อตอนเช้ามืดก็มีน้ำค้างเกาะอยู่ยอดหญ้าเมื่ออากาศร้อนตอนสายหรือว่าตอนกลางวันครับวัวก็นอนลงใต้ต้นไม้แล้วก็เคี้ยวเอื้อง มันก็สำรอกอาหารที่มันกินในตอนเช้าออกมาแล้วก็เคี้ยว นี่เป็นภาพที่เปรียบนะครับเมื่อเราภาวนาพระธรรมเราก็ทำเช่นนั้นด้วยทบทวนสิ่งที่เราได้อ่าน โทมัสอาร์แคมปิสได้บอกไว้อย่างน่าคิดว่าครับผมไม่ได้พักผ่อนเว้นแต่จะอยู่ตามมุมเพื่ออ่านพระคัมภีร์ ย้อนกลับไปอีกครับในปี 1688 บาโทโลมิว แอชวูดได้บอกว่าการภาวนาคือการเคี้ยวเอื้อง เราต้องการสิ่งนี้อย่างมากในชีวิตคริสเตียนนะครับการภาวนาคือการนึกถึงพระคำของพระเจ้าที่เราอ่านตอนเช้าหรือเมื่อคืนเนี่ยก็นั่งนึกเอ๊ะหมายความว่ายังไงนะครับ อย่างที่ข้อหนึ่งบอกนะครับความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม ยืนอยู่ในทางของคนบาปนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ยตอนเช้าอ่าน ตอนสาย จะเรียนหรือทำงานนะครับพักก่อนนะครับอย่านึกตอนทำงานเดี๋ยวเขาหาว่าอู้ถ้ามีเวลาก็นึกภาวนาหมายความว่าอย่างไงนี่คือคำว่าภาวนาครับ เราต้องการเรื่องการภาวนามากครับในชีวิตของคริสเตียน ข้อให้เราจำนะครับ ท่านยากอบบอกถึงคนที่เห็นหน้าของตนในกระจกและก็ลืมในทันทีนั้นว่าหน้าตัวเองเป็นอย่างไร เราต้องภาวนาพระคำของพระเจ้าซึ่งเป็นกระจกของพระเจ้าชี้ให้เราเห็นว่าเราเป็นอย่างไร เราต้องให้พระวจนะ มีผลในชีวิตของเราครับ เขาภาวนาพระธรรมของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนจากข้อ2นี้พระเจ้าไม่ได้มีแผนการหรือว่าโครงการที่จะให้เราโตขึ้นและพัฒนาเป็นผู้เชื่อโดยไม่อาศัยพระคำของพระองค์นะครับ เราอาจจะทำงาน อย่างขยันขันแข็ง มีผลงาน ในคริสตจักรในองค์กรแต่ว่าไม่ได้ โตจากกิจกรรมอย่างนั้นในด้านจิตวิญญาณนะครับ เราจะเติบโตในด้านจิตวิญญาณเนี่ยมาจากการภาวนาพระคำของพระเจ้า นั่นคือทบทวน พระวจนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสมองของเรา จนกว่ามันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา นี่เป็นการกระทำของคนที่มีความสุขครับ ข้อ3ก็เป็นเรื่องของฤทธิ์อำนาจของคนที่ได้รับพร ข้อ3บอกว่า เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างซึ่งเขากระทำก็จำเริญขึ้น คนที่มีความสุขนี้ก็เหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำคำว่าธารน้ำ เขาเป็นเช่นต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำคำว่าธารน้ำ เป็นการเปรียบเทียบถึงความอุดมสมบูรณ์ครับ คนที่ได้รับพรก็ถูกปลูกไว้ได้รับน้ำอย่างมากมายกลายเป็นต้นไม้ของพระเจ้านะครับปลูกไว้ไม่ได้เป็นต้นไม้ที่เกิดขึ้นเองในป่า แต่พระเจ้าเอามาปลูกไว้ริมธารน้ำครับน้ำก็เรียกว่าน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ พระธรรมอิสยาห์บทที่10ขอโทษนะครับอิสยาห์บทที่61ข้อ3บอกว่าเพื่อจัดให้บรรดาผู้ที่ไว้ทุกข์ในสิโยนเพื่อประทานมาลัยแทนขี้เถ้าให้เขาน้ำมันแห่งความยินดีแทนการไว้ทุกข์ผ้าห่มแห่งการสรรเสริญแทนจิตใจที่ท้อถอยเพื่อคนจะเรียกเขาว่าต้นกอหลวงแห่งความชอบธรรม ที่ซึ่งพระเจ้าทรงปลูกไว้เพื่อพระองค์จะทรงสำแดงพระสิริของพระองค์ พระเจ้าไม่ได้ ใช้ต้นไม้ในป่าต้นไม้ของพระองค์บังเกิดใหม่เกิดขึ้นและโตขึ้นในสวนของพระองค์ครับถูกปลูกไว้ริมธารน้ำ ธารน้ำหมายถึงอะไรครับ หมายถึงพระคำของพระเจ้า มีคนถามว่าครับคุณแน่ใจหรือ ผมแน่ใจนะครับเพราะว่าพระธรรมอิสยาห์บทที่55ข้อ10ข้อ11บอกผมว่า เพราะฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่รดแผ่นดินโลกก็ทำให้มันบังเกิดผลและแตกหน่ออำนวยเมล็ดแก่ผู้หว่านและอาหารแก่ผู้กินฉันใด คำของเราซึ่งออกไปจากปากของเราจะไม่กลับมาสู่เราเปล่าแต่จะสำลิดผลซึ่งเรามุ่งหมายไว้และให้สิ่งซึ่งเราใช้ไปนั้น จำเริญขึ้นฉันนั้น พระเจ้าประสงค์ให้พระคำของพระองค์ลงมาเหมือนฝน ให้ความชุ่มฉ่ำกับพื้นดินเป็นประโยชน์กับสิ่งมีชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือพืชนะครับ รายการพระคัมภีร์นะครับก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นคือจะเป็นพระพรสำหรับพี่น้องคริสเตียนที่จะเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าครับ เราก็ให้พระคำของพระเจ้าออกไปและหวังว่าจะมีผลเกิดขึ้นเปรียบเหมือนกับต้นไม้ที่เติบโตเมื่อได้รับน้ำนะครับ ให้น้ำและอาหาร และยังทำความสะอาด เราจะเห็นน้ำแห่งการชำระด้วยในพระคำนี้นะครับในพระธรรมสดุดีบทที่104ข้อ16บอกว่าบรรดาต้นไม้ของพระเจ้าได้อิ่มหนำคือต้นสนสีดาแห่งเลบานอนซึ่งพระองค์ได้ทรงปลูกไว้ ต้นสนสีดาแห่งเลบานอนซึ่งพระองค์ได้ทรงปลูกไว้เต็มไปด้วยพระคำของพระเจ้าข้อ3นี้ยังไม่จบนะครับยังมีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกพอสมควรครับรายการพระคัมภีร์ทางอากาศขอส่งมอบบทรายการวิทยุให้ฟรีครับตอนนี้เราอ่านและศึกษาในพระธรรมสดุดีซึ่งเป็นพระธรรมที่คริสเตียนชื่นชอบมากนะครับตั้งแต่บทที่1จนถึงบทที่150ครับเขียนจดหมายรับได้ที่พระคัมภีร์ทางอากาศตู้ปน24พระโขนงกรุงเทพ10110สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรสวัสดีครับ
พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉัน เห็นแล้ว บ่วงมารว่างไว้ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึงคลาดแคล้วพระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณสอนให้ใจฉัน ยำเกรง เร่งให้ ความกลัวต้องหนี พระคุณอันเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ชัย พระเจ้าประทานแต่สิ่งที่ดี พระทำให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่วบีทา เมื่อเรา ได้ไป อยู่เมืองสวรรค์ ชาตินานนับหลายพันปี ยังมีเวลา ร้องเพลงสรรเสริญเท่ากัน กับเมื่อเริ่มต้น